สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่การทำนายดวงความรักความสัมพันธ์นะคะ วันนี้เราก็จะมากับคลิปแรนดอมที่ว่า ข่าวร้ายมาถึงศัตรูคู่อริของคุณแล้วนะคะ เขาเพิ่งรับรู้เรื่องราวเดี๋ยวนี้เองนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าข่าวร้ายของศัตรูคู่อริของคุณเนี่ยเขาได้รับข่าวร้ายเรื่องอะไรนะ ก่อนอื่นจะเข้าเนื้อหานะคะ อยากจะพูดบทความนะคะ ให้ท่านสมาชิกนะคะได้รับฟังนะ แล้วก็นะพิจารณาเอานะคะ เราไม่จำเป็นต้องเป็นคนดีกับคนที่ทำแย่ๆกับเรา และเราไม่จำเป็นต้องพิสูจน์ให้ใครเห็นว่าเราเป็นผู้ใหญ่ มีวุฒิภาวะ หรือว่าใจกว้างพอ พอที่จะอดทนกับคนที่ทำแย่ๆใส่เรา จงดีกับคนที่ดี และนิ่งเฉย หลบหลีก มีระยะห่างกับคนแย่ๆ ตอบโต้เมื่อถึงคราวจำเป็น อย่าทำร้ายใครก่อน อย่ายอมให้ใครล้ำเส้นเราตลอดเวลานะคะ คิดเห็นอย่างไรกับข้อความนี้นะคะ เป็นการที่เดินสายกลางเนาะนะคะ เราไม่ได้ใส่ร้ายป้ายสีใคร แต่เราอาจจะเป็นผู้ถูกกระทำเพียงฝ่ายเดียวนะคะ ฉะนั้นให้เดินสายกลางนะคะ อดทนเท่าที่อดทนได้นะคะ อย่าอดทนจนทำให้ตัวเองรู้สึกแย่ หรือว่าเก็บกดนะคะ เรามาดูข่าวร้ายมาถึงศัตรูคู่อริของคุณแล้วนะ เวรกรรมที่เขาทำกับคุณนั้นนะ ส่งผลทำให้เขาได้รับข่าวร้ายเมื่อกี้นี้เองนะคะ ตรวจสอบพลังงานของเขาและคุณนะคะ เป็นกลุ่มชาวลัคนาราศีอะไร Saturn คนที่เกิดในวันเสาร์ชาวธาตุดินนะคะ Sagittarius ราศีธนูชาวธาตุไฟ มาราศีเมษราศีพิจิก Sun คนที่เกิดในวันอาทิตย์นะคะ เนปจูนธาตุดินพฤษภกันมังกร เจมินายราศีมิถุนชาวธาตุลม สกอร์ปิโอราศีพิจิกชาวธาตุน้ำ แล้วก็เอิร์ธธาตุดินพฤษภกันมังกรนะคะ ตัวเลขหรือว่า เลขท้ายเบอร์โทรศัพท์นะที่เกี่ยวข้องเกี่ยวกับคุณและเขา มีเลขสาม เลขแปด เลขเก้า เลขสิบสาม สิบเจ็ด สิบเก้า ยี่สิบเอ็ด และยี่สิบหกนะคะ ก็เป็นพลังงานรวมเนาะ เป็นเรื่องราวโดยรวมนะคะ เป็นหัวข้อที่อาจจะทำขึ้นมานะ เราก็ไม่ทราบว่าเขาจะได้รับข่าวร้ายจริงหรือเปล่านะคะ ข่าวร้ายมาถึงศัตรูคู่อริของคุณ เวรกรรมที่เขาทำกับคุณนั้น ส่งผลทำให้เขานะ เพิ่งได้เจอข่าวร้ายวันนี้นี่เองนะคะ มาตรวจสอบดูซิว่า เจ้ากรรมนายเวรของคุณนะ ศัตรูคู่อริของคุณคนนี้ เขาได้รับข่าวร้ายเรื่องอะไรนะคะ สิ่งใดที่จะเกิดขึ้นกับเขา พลังงานของเขาคนนี้นะ มีความเกี่ยวข้องเกี่ยวพันอะไรกับคุณเนาะ ศัตรูคู่อริของคุณเนี่ยนะคะ เป็นพลังงานรวมนะ ทำหัวข้อขึ้นมานะคะ ไม่ได้เป็นการไปสาปแช่งใคร เนาะ ดูซิว่าเป็นข่าวร้าย เรื่องอะไรที่ทำให้ศัตรูคู่อริของคุณนะคะ อาจจะมีผลกระทบต่อการดำรงชีวิตของเขาได้ พลังงานของเขาเป็นใครนะ เขาทำอะไรไว้กับคุณบ้าง เอ่อ King of Swords in Reverse นะคะ น่าจะเป็นในเรื่องของ การกระทำคำพูดนะ ที่หักหานน้ำใจคุณ นะ เป็นการพูดแซะ นะ พูดกันแน่กันแหนในขณะที่คุณอาจจะเมินเฉยไม่สนใจ คุณอาจจะรู้สึกเจ็บปวดนะ กับการกระทำคำพูดของเขา นะคะ เป็นเพื่อนร่วมงานของคุณได้ เป็นสังคมที่ทำงานของคุณได้นะคะ แล้วก็คนเหล่านี้น่าที่จะเหมือนกับว่า คือสิ่งที่เขาทำอ่ะ มันเหมือนกับว่าเขาอ่ะ ทำโดยที่แบบเหมือนคิดว่ามันเป็นเรื่องสนุกอ่ะนะคะ พูดหรือทำเป็นเรื่องสนุก แล้วก็ไม่คิดว่าคุณจะเสียอกเสียใจด้วยนะคะ เป็นความเคยชิน เป็นความที่แบบว่าตัวเขาเนี่ยอาจจะกลั่นแกล้งคุณในช่วงแรกๆนะคะ ช่วงหลังๆมา มันกลับเป็นความรู้สึกที่ทำให้คุณรู้สึกว่าแย่เนาะ มันเป็นเหมือนกับว่าเขาทำนิสัยเหมือนคน friendly อ่ะนะ คนสนุกสนานนะคะ คนร่าเริงอะไรเงี้ย พูดไปหัวเราะไปอย่างนี้ก็ได้นะ เหมือนด่าไปแล้วก็หัวเราะไปนะ แต่ความรู้สึกของคุณอ่ะ เหมือนคุณรับ รับรู้แล้วก็รู้สึกได้ว่า เฮ้ย เขาไม่ได้แกล้ง แกล้งเล่นเฉยๆนะเนี่ยนะ มันเป็นการที่ว่า เออ พูดแล้วก็หัวเราะไปเหมือนเยาะเย้ยถากถางอะไรเงี้ยนะคะ คือแบบทำงานร่วมกันนะคะ แล้วก็รู้สึกว่า เออ ฉันไม่อยากจะเป็นเพื่อนกับเธอแล้ว อารมณ์นี้ เพราะว่าเขาอาจจะเหมือนกับว่า มีความทำเพื่อความสนุกสนานนะ พูดไปหัวเราะไปนะ เหมือนคนบ้าอะไรเงี้ยนะคะ แต่ก็เหมือนกับว่า คือไม่เกรงใจคุณด้วย ด้วยความที่แบบว่าตัวคุณอาจจะเฉย หรือว่าไม่ได้ใส่ใจในพฤติกรรมของเขาเนี่ยแหละนะ ทำให้เขาเหมือนกับว่า ทำให้คุณรู้สึกแย่เนาะ บางคนท่านคือ ฉันไม่อยากจะคุยกับเธอละ ฉันไม่อยากจะเป็นเพื่อนกับเธอแล้ว ฉันไม่อยากจะเห็นหน้าเธอละ นะ มันเป็นการที่แบบกลั่นแกล้งเพื่อความสนุกสนานนะ ของตัวเขาเองอะ่ะ เหมือนกับว่าคนเหล่านี้นะ เป็นเจ้ากรรมนายเวรของคุณด้วยนะ นะ เป็นเหมือนกับว่าเจ้ากรรมนายเวรที่นะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ให้มาทดสอบจิตใจของคุณ ทดสอบความเข้มแข็งของจิตใจของคุณด้วยนะ เป็นการที่ให้เขามากลั่นแกล้งคุณด้วยนะ เหมือนเจ้ากรรมนายเวรในอดีตชาติอ่ะ มันเป็นเหมือนกับว่าคุณอาจจะเคยพูดจาไม่ดีกับคนอื่นมา นะ แล้วก็อาจจะมาเจอคนเนี้ยนะ กระทำเอาคืนอย่างเงี้ยก็ได้ แต่ว่าเป็นไม่ใช่คนเดิมอะ แต่เป็นคนใหม่ที่ทำงานใหม่ สังคมใหม่ก็ได้ หรือว่าคุณอาจจะเหมือนกับว่า เออ ไปทำงานที่ไหนๆก็ยังเจอคนแบบนี้อยู่นะ มันเป็นสภาวะของการที่แบบ เออ มันเป็นเวรกรรมอะไรของฉันเนี่ย ฉันถึงได้มาเจอคนพูดจาแบบนี้ใส่ ทั้งๆที่ฉันไม่เคยทำอะไรใครเลย หรือว่าไม่เคยนะ ก่อเรื่องก่อราว หรือว่าสร้างปัญหากับใครเลย ไม่เคยพูดว่าใครก่อนนะคะ แต่สิ่งที่คุณเจอก็คือแบบ คือทำให้คุณรู้สึกแย่ ทำให้คุณรู้สึกกดดัน ทำให้คุณรู้สึกเหมือนกับว่าด้อยค่าตัวเองไปเลยอะนะ แล้วก็เหมือนไม่เปิดใจนะ รับเพื่อนด้วย ไม่อยากจะเข้าสังคมด้วยนะ เป็นการเบื่อสังคม เบื่อเพื่อนไปเลยนะ แล้วก็เบื่อคนไอ้ ไอ้คนที่พูดด้วยแหละนะคะ เหมือนเขาตั้งใจ จงใจที่ทำให้คุณรู้สึกเจ็บปวดเสียใจอะนะคะ พูดไปหัวเราะไปอย่างเงี้ยนะ เหมือนที่เล่นทีจริงนะคะ เดี๋ยวเราดูกันว่าคนคนนี้นะคะ เขาทำอย่างนี้ไว้กับคุณแล้วนะ เขาสำนึกหรือว่าเขารู้สึกอะไรบ้างไหม ในสิ่งที่เขาทำเนี่ย เขารู้สึกว่า เออ มันผิดไหม อารมณ์นี้นะคะ เขาคิดอะไรในการกระทำที่เขาพูดหรือว่าทำร้ายคุณนะคะ สองดาบ สามดาบ in reverse นะคะ จริงๆแล้วคนคนนี้รู้สึกว่าเขาไม่ ไม่รู้สึกผิดด้วยนะคะ ในสิ่งที่เขาทำ เพราะว่าอาจจะด้วยความที่เขาคิดว่าเจตนาของเขาเนี่ย ไม่ได้ตั้งใจที่ทำให้คุณไม่สบายใจ แต่เป็นการที่หยอกล้อนะ เป็นการที่แบบว่า เออ พูดไปเพราะว่าอาจจะตีสนิทกับคุณนะ เห็นคุณเล่นได้ หัวเราะได้อะไรเงี้ยนะ แต่สิ่งที่เขาเหมือนกับว่าหลังๆมาเริ่มสัมผัสได้แล้วว่า เออ คุณไม่เล่นด้วย คุณไม่คุยด้วย คุณไม่ชอบเนาะ เพราะว่าคุณรู้สึกว่าคุณไม่สนิทกับเขานะคะ ตอนแรกก็เหมือนกับว่า เออ คุยดีนั่นแหละนะคะ คุยปกตินะ เป็นเพื่อนกันปกตินะ เอาไปเอามาคือแบบว่า เออ มันเยอะเกินไปเนาะ นะ ลามปามเกินไป ล้ำเส้นเกินไป หรือว่าพูดนะ พูดหลายเรื่องจนเกินไป อารมณ์นี้ก็ได้นะ จนแบบว่าไม่มีขอบเขตในการว่ากล่าว ในการพูดนะคะ ทำให้คุณรู้สึกว่า เออ ห้ามพูด หรือว่าคุณอาจจะมีการโต้ตอบ หรือว่าตวาดกลับไป ว่า เออ พูดแบบเนี้ยนะ หุบปากได้แล้วนะ คือเล่นเยอะเกินไปแล้ว อารมณ์เนี้ย คุณรู้สึกว่าคุณไม่ชอบกับการที่แบบเขาเล่นจนล้ำเส้นคุณอะนะคะ มันเหมือนกับ เออ เธอจะ เธอจะบูลลี่เกินไปแล้วนะ เธอจะล้ำเส้นจนเกินไปแล้วนะ อารมณ์นี้ ทั้งๆที่คุณแบบอาจจะรู้สึกว่าช่วงแรกๆนะ เป็นการที่เล่นแบบเล็กๆน้อยๆ แต่หลังๆมาเขาเริ่มหนักขึ้นนะ หนักข้อขึ้น หรือว่าแสดงออกถึงการที่แบบข่มคุณล้ำเส้นหลายเรื่องอะ โดยที่แบบว่าอาศัยความ ความที่แบบคุณ เอ่อ เปิดโอกาสให้เขาพูดเล่นล้ำเส้นอย่างเงี้ยนะคะ โดยที่แบบคนคนนี้อาจจะมีอะไรบางอย่าง นะคะ อยู่ในใจด้วยก็ได้นะอาจจะมีความโกรธความไม่ชอบคุณในบางอย่างนะคะ แล้วก็หลอกด่าเงี้ยเป็นการที่แบบว่าเออหลอกด่าหรือว่าหาเรื่องหรือว่าทำอะไรบางสิ่งบางอย่างทำให้คุณไม่รู้ตัวนะคะ แล้วก็มีความสนุกสนานยิ้มเยาะในใจนะ คนคนนี้ค่อนข้างที่จะ มีสภาวะของความที่แบบ เออ จิตจิตหน่อยนึงอะนะคะ พวกที่แบบว่าหลอกด่า หรือว่าพวกใช้จิตวิทยาสาย dark อะไรเงี้ยนะคะ หลอกด่าหลอกพูดหรือว่าหลอกให้ทำนะ โดยที่แบบว่าเออคนที่ถูกหลอกเนี่ยไม่รู้ตัวด้วยนะ แต่คุณเป็นคนช่างสังเกต นะ อาจจะสังเกตอาการ สังเกตพฤติกรรมของเขา คำพูดของเขา แล้วมันบ่อยเข้า มันหนักเข้า จนรู้สึกว่า เฮ้ย มันไม่ใช่นะ แล้วคุณก็มีการที่แบบพินิจพิจารณาตัดสินใจว่า เฮ้ย ฉันต้องพูดอะไรออกไปแล้วนะ ฉันต้องแสดงอะไรออกไปแล้วนะ แล้วก็ห้ามเขานะ ห้ามไม่ให้เขาพูด ห้ามไม่ให้เขาทำนะ เพราะว่ารู้สึกว่าล้ำเส้นเกินไป เยอะเกินไป นะ มันไม่ใช่การหยอกล้อกันเฉยๆนะ แบบมันเป็นการที่แบบว่าตั้งใจทำ ตั้งใจพูด ตั้งใจหาเรื่อง นะ แต่ว่าทำให้คุณเหมือนกับว่าคิดว่าคุณไม่ไม่รู้เรื่องไงนะ ก็เลยหลอกด่าคุณด้วยนะคะ มาดูซิว่าผลกรรมนะคะ ของคนคนนี้ เขาจะรู้ไหม การกระทำของเขาเนี่ยมีผลกรรมอะไรบ้างนะคะ ผลกรรมที่เขาจะได้รับเนี่ย มันอาจจะยังมาไม่ถึงก็ได้นะ แต่เรามาดูก่อน นะ คำพูดคำจาของเขานะคะ การกระทำของเขา มันเหมือนกับว่านะคะ ช่วงแรกๆมันอาจจะไม่มีผลอะไร นะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์อาจจะยังไม่รู้ เพราะว่าอาจจะเป็นการที่แบบว่าหยอกล้อกันคุยเล่นกัน แต่ช่วงหลังๆนะคะ มันมันเกิดมาจากความรู้สึกของคุณนี่แหละนะคะ ส่งผลทำให้เทวดาแล้วก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์รับทราบว่าคนคนนี้ตั้งใจที่จะ ก้าวล้ำนะ ล้ำเส้นคุณล่วงเกินคุณด้วยวาจาแล้วก็คำพูดส่อเสียดนะคะ ทำให้เหมือนกับว่าตัวคุณเนี่ยนะอาจจะมีการกล่าว มีการบอกสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะว่าเออมีเอ่อคนมาล้ำเส้นล่วงเกินคุณนะ เหมือนเจ้ากรรมนายเวรเลยนะ เหมือนเขามาอาฆาตมาจงเกลียดจงชังคุณ โดยใช้ความไม่รู้ของคุณนี่แหละ มาหลอกด่าคุณนะ แต่คุณเป็นคนฉลาดนะ คุณเป็นคนมีไหวพริบดีอะนะ คุณก็เลยเหมือนกับว่ามีการที่แบบอาจจะไปทำบุญนะ กรวดน้ำสวดนะ สวดมนต์อุทิศส่วนกุศลให้กับเขานะ ให้เจ้ากรรมนายเวรของคุณคนคนนี้ แล้วก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์ของคุณได้รับทราบว่ามีคนนะ ล้ำเส้นนะ ก้าวล่วงเกิน ชีวิตของคุณนะคะ ดูถูกเหยียดหยามคุณเนี่ยนะ ทำให้เทวดาของคุณ โกรธ นะคะ แล้วก็จะลงโทษเขาคนคนนี้นะ เพราะว่าเขาหลอกด่าหลอกกระทำคุณอะนะคะ โดยที่แบบว่าเออตอนแรกคุณอาจจะไม่รู้ไง แต่หลังๆคุณเริ่มรู้แล้วว่าคนนี้อาการเริ่มหนักนะ เหมือนคนเป็นโรคจิต เหมือนคนเป็นโรคประสาทอย่างเงี้ยนะ ใช้เอ่อการกระทำคำพูดหลอกด่าคนอื่นเขานะคะ แต่พอคุณรู้แล้วเจ้ากรรมนายเวรนะคะ ก็สะดุ้งโหยงเลยนะคะ หรือว่านะคุณมีการไปบอกสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของคุณบอกกล่าวเทวดาประจำตัวของคุณด้วย ว่าเออฉันเจอเจ้ากรรมนายเวรของฉันว่ะในรูปแบบของการที่ว่าคนคนนี้อาจจะมีความจงเกลียดจงชังอะไรคุณอยู่เรามาดูซิว่า ทำไมเขาถึงนะคะ กระทำแบบนี้ทำไมเขาถึงหลอกด่าคุณทำไมเขาถึงเออไม่ชอบขี้หน้าคุณนะคะ มาดูซิว่าคนคนนี้ The Justice in Reverse นะคะ ไพ่กลับหัว เออมันเป็นมันมันเป็นเหมือนกับว่า เวรกรรมตรงเนี้ยนะ คุณอาจจะไม่รู้หรอกว่าคุณอาจจะเคยทำกับใครนะ อาจจะเคยดุด่าว่ากล่าวนะ เอ่อว่าร้ายนะพ่อแม่ของเราก็ได้เนี่ยนะเวรกรรมที่ทำพ่อทำกับพ่อกับแม่เราเนี่ยมันได้รับผลเร็ว หรือว่าว่ากล่าวคนที่แบบเขาไม่รู้อีโหน่อีเหน่ได้ นะหรือว่าอาจจะแบบเผลอพูดออกไปด่าหมาอะไรก็ได้คือแบบมันเป็นเวรกรรมหมด แล้วคุณเป็นคนทำบาปไม่ขึ้นด้วยนะพอเหมือนกับว่าเออทำบาปนิดหน่อยอะนะคะเวรกรรมก็ตามทันคุณแล้วนะในภพนี้ชาตินี้เลยอะแล้วก็นะมาเจอคนที่แบบเหมือนกระทำหรือว่าทำกับคุณเนี่ยโดยที่แบบว่าอาจจะมาจากเพื่อนร่วมงานของคุณ โดยที่คุณไม่รู้ตัวได้นะ เห็นไหมสิ่งศักดิ์สิทธิ์ออกมาบอกว่าเออเป็นเพราะคุณนี่แหละอาจจะไปทำกับใครไว้ แล้วก็ลืมตัวนะคะ อาจจะเออดูด่าว่ากล่าวพ่อแม่นะคะ แล้วก็พ่อแม่ไม่ถือโทษโกรธอย่างนี้ก็ได้นะคะ ก็เลยทำให้นะคุณได้รับผลกรรมตรงนี้ด้วย นะคะ แล้วก็ถามว่าคนคนนี้เขารู้ไหมว่าเวรกรรมในเรื่องของการว่ากล่าวคนอื่น อย่างเงี้ยหลอกด่าคนอื่นเงี้ยมันเป็นกรรมเป็นเวรรู้สิคะทำไมเขาจะไม่รู้ล่ะ แต่เขานะคะทำเพราะว่า เออ คิดว่าคุณน่าจะไม่รู้นะคะ คิดว่าคุณน่าจะไม่โกรธนะคะ แล้วก็รู้ว่ามันเป็นสิ่งผิดอะนะคะ การหลอกด่าการทำให้คนอื่นเจ็บปวดเสียใจ โดยการกระทำคำพูดนะทำให้คนอื่นนะบาดหมางใจอะไรเงี้ยนะคะ มันก็เป็นการผิดศีลแน่นอนในเรื่องของคำพูดอะนะคะ เขาก็รู้แหละว่ามันเป็นบาปเนาะ นะ พอแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูข่าวร้าย ข่าวร้ายที่เขาทำกรรมกับคุณไว้เนี่ยนะคะ เขาได้รับข่าวร้ายอะไร คนคนนี้ นะ กรรมที่เขาทำกับคุณเนี่ยส่งผลทำให้เขาได้รับข่าวร้ายนะคะ ข่าวร้ายที่เขาจะต้องเจอ เวรกรรมที่เขาจะต้องเจอคือเรื่องอะไร The Chariot นะคะ เป็นข่าวมาจากทางไกลด้วยนะ เป็นข่าวมาจากผู้หญิงนะคะ เอ่อ ทางแม่ของเขา ทางญาติทางแม่ของเขาเนี่ยแหละ ส่งข่าวมาบอกเขานะคะ ในเรื่องของการที่แบบ อืม ส่งเงินมาให้พ่อให้แม่หน่อยนะคะ เออ ส่งเงินมาให้พ่อให้แม่หน่อย พ่อแม่อุตส่าห์เลี้ยงลูกให้ก็ได้นะ หรือว่าพ่อแม่ต้องมีรายจ่ายนะ ต้องเสียค่าประกันนะ เสียในเรื่อง เอ่อ การลงทุนทำธุรกิจอะไรบางอย่างอะ เหมือนมีข่าวอะ เอ่อ มาขอเงินเขาด่วนเลยอะนะคะ เออ ต้องหามาให้ได้นะ พ่อแม่บอกว่า เออ เนี่ย ถ้าแบบไม่หามานะ บ้านจะโดนยึดนะคะ เธอไปทำอะไรไว้ เขาไปทำอะไรไว้นะ บ้านเขาจะโดนยึดนะ ยึดที่ดิน ยึดทรัพย์สิน ยึดบ้านนะคะ เธอต้องหามาเนี่ย เป็นเหมือนเจ็ดดาบขยายหนึ่งเหรียญ เขาน่าที่จะเอาบ้าน เอาที่ดิน เอาทรัพย์สินของพ่อของแม่เขาไปค้ำประกันอะไรบางอย่างนะคะ ไปกู้เงินมาแล้วก็นะ ผ่อน ผ่อนส่งไม่ไหว ก็มีนะหมายศาลหรือว่าข่าวร้ายมาติดหน้าบ้าน บอกว่าให้หาเงินมาใช้ด้วยนะคะ หรือว่าติดต่อกลับมาด่วนนะ ไม่งั้นจะมีการมายึดบ้านนะ ที่พ่อแม่เขาอยู่แล้ว เนี่ยข่าวร้ายแรงมากนะ เพราะว่าพ่อแม่ของเขาจะไม่มีที่อยู่แล้วนะ ที่ทำกินก็ไม่มีนะคะ อาจจะเป็นการที่แบบคนคนนี้อาจจะแอบนะ ไปเล่นการพนันได้นะ หรือว่าไปค้ำประกันอะไรใครก็ได้เนี่ยนะ เสียเงินเสียทอง แล้วก็นะคะ ถูกหลอกถูกโกงนะคะ จนแบบคือเดือดร้อนทางพ่อแม่ของเขานะคะ ตอนนี้เขาเครียดมากเลย พ่อแม่ของเขาก็เครียดนะคะ ในเรื่องของการที่แบบว่าเออต้องหาเงินมาส่งจ่าย ไม่งั้นบ้านจะโดนยึดแล้วนะ ที่ดินจะโดนยึด ที่ทำกินจะโดนยึดนะคะ เดือดร้อนในเรื่องของการเงินเป็นอย่างด่วนเลยนะคะ ถ้าแบบไม่หามาให้พ่อแม่เนี่ย เออ พ่อแม่จะไปอยู่ที่ไหนล่ะ เขาจะมายึดบ้านยึดทรัพย์สินแล้วนะคะ หามาจ่ายเขาแล้วก็มาตกลงกับเขา มาเคลียร์กับเขานะคะ เป็นการที่แบบ เออ ต้องต่อสู้นะ กับคดีความกับหมายศาลนะ พ่อแม่เขาไม่มีที่อยู่แล้วอ่ะ นะ แล้วเขาจะทำยังไงดีอ่ะนะคะ เดือดร้อนคือแบบเป็นข่าวใหญ่เลยนะ เป็นในเรื่องของการเงิน เดือดร้อนมากๆ แล้วเป็นเงินก้อนใหญ่ด้วยที่เขาต้องหามาเนี่ยนะคะ ทุกคนแบบทุกคนต้องเจ็บหนักอ่ะ ทุกคนต้องแบบช่วยกันดิ้นรนนะคะ หาเงินหาทองนะ มาค้ำประกันด้วยนะคะ คือมา มาสู้คดีความด้วยก็ได้ ไม่งั้นพ่อแม่จะโดนถูกยึดบ้านนะ ยึดทรัพย์สิน เออ ยึดทรัพย์สิน ยึดที่ดินอะไรต่างๆ พ่อแม่จะไม่มีที่อยู่แล้วนะคะ เขาเดือดร้อนมากเลยอ่ะ คือรู้สึกว่ากรรมเขาจะหนักนะ แต่ว่ามันไม่น่าจะมาเกี่ยวกับกรรมที่แบบสร้างเวรสร้างกรรมกับคุณหรอก แต่ว่าน่าจะเป็นกรรมเก่าของเขาเนี่ยแหละ กรรมที่เขากระทำเองเนี่ยแหละ นะคะ มันเป็นอาการหนักเลยนะ มันเป็นสภาวะของการที่แบบว่าต้องรับผิดชอบคนในครอบครัวนะ พ่อแม่ก็แบบโอ้โหนะคะ เออน้ำตานะเช็ดหัวเข่าเลยแหละนะ พ่อแม่แบบกลืน กลืนน้ำลายไม่ลงเลยนะ ร้องไห้นะ ก็กลัวว่าจะไม่มีบ้านอยู่นะคะ คือบ้านจะโดนยึดทรัพย์แล้วเนี่ยนะคะ The Judgment เนี่ยมันก็น่าจะเป็นเวรกรรมหลายๆอย่างแหละ ที่เขาทำไว้นะคะ ทำไว้กับพ่อกับแม่เขาเนี่ยนะ แล้วก็รู้สึกว่าเออ มันน่าจะมีทางออกแหละ เดี๋ยวเขาก็หาทางออกได้นะ อาจจะมีคนมาช่วยเหลือเขา หรือว่าเขาอาจจะหาเงินมาได้นะ อาจจะไปขายที่ขายทางที่เหลืออยู่นะคะ มาจ่ายเขาไปครึ่งนึงก่อนอะไรเงี้ยก็ได้ รู้สึกว่าทรัพย์สินที่เขามีมรดกที่เขามีอ่ะนะ พ่อแม่เขาอาจจะแบ่งให้แล้วนะ แต่เขาจำเป็นต้องไปขายนะคะ ไปขายที่ไปขายทรัพย์สินเพื่อที่จะเอาเงินหนึ่งก้อนมาค้ำประกันนะ มาไถ่ถอนบ้านให้พ่อแม่อยู่อ่ะนะคะ คือแบบตอนนี้เหมือนเขาจะล้มละลายเลยอ่ะ แล้วก็เออห้าดาบตรงเนี้ย ถ้าเขาไม่สู้คดีความ ถ้าเขาไม่ขายเอาเงินไปเออสู้คดีเนี่ย รู้สึกว่าเขาน่าที่จะแบบ คือทุกคนก็ขอร้องให้เขา ตอนแรกเขาก็ปฏิเสธนะ เออว่าจะช่วยไม่ได้หรอกอะไรเงี้ย แต่คือเรื่องราวมันเกิดมาจากเขาไง หรือว่าอาจจะมาจากคนอื่นได้ มาจากคนในครอบครัวได้ด้วยนะ มาจากพี่ชายพี่สาวของเขาได้ด้วยอ่ะนะ ที่แบบว่าเออเอาบ้านพ่อแม่ไปค้ำประกันแล้วทำให้ตัวเขาต้องเดือดร้อนอ่ะนะคะ แต่เขาคิดว่าเออสมบัติแค่นี้ไม่เป็นไรหรอกนะคะ หาหาใหม่ได้ แล้วก็ The Devil ตรงเนี้ยนะคะ เดี๋ยวเขาจะหาเงินไปแบบไปค้ำประกันไปจ่ายเองนะ แล้วก็เอาสมบัตินะมาเป็นชื่อของเขาให้หมด แล้วเขาก็จะผ่อนจ่ายเอาอารมณ์นี้นะ ก็ถือว่าเป็นแบบ เป็นข่าวร้ายนะ ที่ค่อนข้างจะรุนแรงมาถึงตัวเขานะ ตอนนี้คือสภาวะจิตใจของเขาเนี่ยคือแบบทะเลาะ ทะเลาะแล้วก็มีปัญหากับคนในครอบครัวนะ แล้วก็รู้สึกว่าเออ เหมือนกับเครียดอะนะคะ สภาวะเก็บกดเสียใจเครียดในเรื่องของการเงินนะ แล้วก็ต้องต้องหยุดงานไปด้วยนะ เออรายได้นะคะ ก็ต้องเหมือนกับน้อยลงอะไรเงี้ยนะ คือต้องไปเคลียร์ตรงนี้ก่อน เคลียร์ปัญหาตรงนี้ก่อนนะคะ มันหนีไม่ได้ไงนะ พ่อแม่ก็บังคับบอกว่าเออต้องกลับไปแล้วนะ เออต้องกลับไปเคลียร์สภาวะหนี้สินแล้วนะ ไม่งั้นพ่อแม่จะอยู่บ้านยังไงอ่ะ เอาที่ไหนอยู่อ่ะนะ ไปสร้างบ้านให้พ่อแม่ใหม่ไหมล่ะ เนี่ยประมาณได้ว่าเขาต้องกลับบ้านเกิดเขาอ่ะ นะ กลับบ้านเก่าเขาแล้ว นะคะ เออประมาณนี้เลย นะ กลับไปเคลียร์ หรือว่าบางคนบางท่านคือแบบ ถ้าแบบมีการเลิกลานะ กับสามีเก่ากับแฟนเก่าอย่างเงี้ย ก็รู้สึกว่าสามีเก่านะ แฟนเก่ามาทวงเอาทรัพย์สินก็ได้นะ เขาบอกว่าเออ ในส่วนที่แบ่งให้เธอเนี่ย เธอได้เยอะนะ เธอ เธอต้องนะ มาแบ่งคืนฉันนะ อะไรเงี้ยนะ ฉันขอ ขอเพิ่มอีกได้ไหมนะ ก็เป็นการเรียกว่าคนคนนี้คือเครียดนะ สามีเลิกไปตั้งนานแล้ว จะมาขออะไรทรัพย์สินอะไรอีกนะ มาขอแบ่งอะไรอีก ฉันไม่มีให้แล้วนะ อารมณ์นี้ แต่เขาจำเป็นต้องแบ่ง เพราะว่าสามีเก่าของเขาระรานเขาไง นะคะละลานคือทำให้เขาไม่อยู่อยู่ไม่เป็นสุขอารมณ์นี้นะคนคนนี้ก็คือแบบเวรกรรมนะในเรื่องของการที่ว่าคือไปละลานคนอื่นเขานะคะคือแบบอยู่ไม่เป็นสุขอ่ะชอบพูดแบบแซะคนอื่นเนี้ยคือ เออปมในเรื่องของในเรื่องของครอบครัวก็ก็มีอยู่แล้วอ่ะนะก็ยังเหมือนว่าทำให้คนอื่นเดือดร้อนเพราะว่าตัวเองอีกนะคือแบบรู้ว่าเออเวรกรรมมันเกิดจากอะไรนะก็ยังสร้างเวรสร้างกรรมบางคนบางท่านนะคะ เรามาดูซิว่าไพ่อยากบอกอะไร ให้อยากจะให้คุณนะคะหลายคนหลายท่านคือแบบว่าไปเจอสภาวะสังคมที่แบบคือต่างคนก็ต่างแย่เนาะต่างคนก็มีปัญหาใช่ไหมปัญหาในเรื่องของการเงินปัญหาในเรื่องของสังคมครอบครัวอะไรเงี้ยคือแบบคือเขาก็เป็นพ่อม่ายเราก็เป็นแม่ม่ายอะไรเงี้ยคือถ้าแบบว่าถ้า รู้จักนะทำความเข้าใจเห็นอกเห็นใจซึ่งกันและกันเนี่ยเออเธอก็เดือดร้อนเนาะเธอก็มาทำงานหาเงินใช่ไหมฉันก็มาทำงานหาเงินเหมือนกันฉันอยากจะสร้างเนื้อสร้างตัวคือพยายามที่จะเข้าใจกันน่ะแล้วก็ไม่เบียดเบียนกันน่ะนะเออสังคมที่ทำงานมันก็สงบสุขแล้ว นะคะคือแบบว่ามันก็อยู่ในเรื่องของกงกรรมกงเกวียนนี่แหละนะคะเราไม่ทำเขาเขาก็ทำเรา นะคะประมาณนี้มันเหมือนกับว่า คือคือมันด้วยสภาวะของจิตใจของคนเราอะคือมันถูกปลูกฝังมาไม่เหมือนกัน นะบางคนท่านคือแบบคิดว่าเออเวรกรรมทำแค่นี้ไม่เป็นไรหรอกมั้งหยอกล้อกันเล่นเฉยๆนะแต่คือเราก็ไม่รู้ว่าจิตใจของแต่ละคนเนี่ยสภาวะของเขาเป็นยังไงอะนะคะความที่แบบว่ารับความทุกข์รับแรงกดดันของแต่ละคนแต่ละท่านมันไม่เหมือนกันนะบางทีเราก็คิดจะเล่นกับเขาแต่เขาไม่เล่นด้วยอย่างเงี้ยก็ได้มันก็ถือว่าเป็นเวรเป็นกรรมนะก็ต้องดูด้วยว่าเออคนคนนั้นที่เราไปหยอกล้อหรือว่าไปพูดจานะเออแซะเขาเล่นกับเขาเนี่ยนะเขา เขาอยากจะเล่นกับเราไหมเขาโกรธเขาเกลียดเราไหมเขาเหมือนอยากจะเป็นเพื่อนกับเราไหมอย่างเงี้ยนะคือแบบเราต้องรู้จักนะเข้าใจคนอื่นเขาด้วยนะ ก็มีการที่แบบว่าต้องสังเกตด้วยเออเวลามีเพื่อนคบเพื่อนนะยิ่งแบบว่าเป็นเพื่อนกันต้องยิ่งรักกันหรือว่าหรือว่าเกรงใจกันนะคะไม่ใช่ละลาบละล้วงล่วงเกิน นะคะก็เป็นการที่แบบว่าบางคนท่านคือแบบยิ่งสนิทมากๆเท่าไหร่ยิ่งทำนิสัยแย่ใส่เขาอ่ะ อ่าไม่รักเขาไม่ไม่เมตตาเขาเงี้ยหรือว่าบางคนท่านยิ่งสนิทเท่าไหร่เออยืมเงินเห็นว่าเป็นเพื่อนก็ไม่อยากจะคืนนะก็เป็นเพื่อนกันคืนเมื่อไหร่ก็ได้อะไรเงี้ยคือแบบ เออคุณจะรู้ได้ไงว่าเออเขาเดือดร้อนหรือเปล่าบางทีเขาอาจจะมีให้คุณยืมแค่นี้แต่วันข้างหน้าเขาอาจจะเดือดร้อนเขาก็อยากจะได้เงินของเขาคืนอย่างเงี้ยก็ได้เช่นกันหรือว่าบางคนท่านคือแบบเออเขาทำดีกับเราเพื่อวันข้างหน้า นะ เราจะได้ทำดีกับเขากลับคืนไปบ้าง ไม่ใช่แบบเออเห็นคนอื่นทำดีด้วย แล้วก็ยิ่งหาผลประโยชน์จากเขา มันก็ไม่ใช่นะ อันนี้มันคือความเห็นแก่ตัวไงนะคะ โดยเฉพาะบางคนนั่นคือแบบว่าทำดีผิดคนนะคะ ทำดีผิดที่ ทำดีผิดคน อย่างนี้ก็ได้นะคะ คือแบบพอเราทำดีกับเขาครั้งหนึ่งนะคะ แล้วพอวันหลังมาเราไม่ทำดีกับเขา กลายเป็นว่าเขาเห็นเราเป็นศัตรูหนักเข้าไปอีกนะคะ ฉะนั้นก็ต้องเลือกดูด้วยนะคะ หรือว่าสำหรับใครที่แบบว่าเออเจอเพื่อนดีๆก็ต้องรักษาเขาไว้นะคะ แล้วก็รักษาน้ำจิตน้ำใจเขาไว้ ไม่ใช่หาแต่ผลประโยชน์นะ เอาแต่ผลประโยชน์ใส่ตัวเอง หรือว่านะทำร้ายข่มคนอื่นอะด้วยความสนุกสนานนะคะ บาปกรรมมีจริงเนาะนะ ถ้าแบบเหนือฟ้ามันยังมีฟ้านะ ก็อาจจะเจอคนที่นะแย่กว่าตัวเองก็ได้นะ หรือว่าไปเจอคนที่ปากจัดนะคะ ปากแรงปากหมามากกว่าตัวเองก็ได้นะ ใครจะไปรู้วันข้างหน้าเนี่ย อาจจะถึงความเจ็บปวดนะ โกรธเกลียดชิงชังกันนะคะ เจอคนที่อาฆาตมาตร้ายหนักกว่าอีกนะคะ เวรกรรมมันมีจริงเนาะ สำหรับใครที่แบบเออไปทำร้ายคนอื่นเนี่ยอย่างเงี้ยนะคะ ก็เป็นคลิปนะที่บอกว่าเออเนี่ยแหละ ผลกรรมที่เขาได้รับข่าวร้ายเนาะ คนที่แบบชอบละลานคนอื่นน่ะ ชีวิตไม่เป็นสุขหรอกนะ ก็จะมีเรื่องอื่นนะมาทำให้เขาปวดหัวนั่นแหละนะคะ ก็ฟังเพื่อเป็นการนำทางเป็นแนวทาง ไม่อยากจะให้ทุกคนทุกท่านซีเรียสหรือว่าไปอาฆาตแค้นใครนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามค่ะ